คำถามแรกที่ผม ตามข่าวแล้วผมงงมากเลย เขาไปแย่งอะไรกันตรงนั้น คือผมก็ดูครับดูเห็นมันที่เห็นช่องบกเป็นสามเหลี่ยมมรกตใช่ไหมครับ แต่ก็งงอะ ไอ้ไอ้พื้นที่ตรงนั้นทำไมทำให้มัน คนรู้จักกันเนี่ยมันลบกันได้เลยเหรอมันดูไม่มีอะไรเลย
เป็นพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่พื้นที่เปล่าๆก็ว่าได้นะครับไม่ไม่มี สมบัติพัสถานอะไรนอกจากไม้ แต่ว่าประเด็นอยู่ตรงนี้คือว่าพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชายาว เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรเนี่ย ประมาณส่วนหนึ่งอะแค่ส่วนหนึ่งนะมันมันเคยได้รับการปักปันแล้วก็มีเขตหลักเขตเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหลักเขตหลักที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่อำเภอภูสิงห์คือช่องสงำ
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษซึ่งห่างจาก ช่องบกเนี่ยเป็นหลายร้อยกิโลอะแล้วก็มันตรงนั้นเนี่ยสนธิสัญญาบอกว่าให้ใช้สันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรักแต่นี้ เนื่องจากยังไม่เคยมีการปักปันเขตยังไม่มีหลักเขตไอ้คำว่าเทือกเขาพนมดงรักสันปันน้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ยังเป็นประเด็นที่ยังไม่ได้ข้อยุติว่าตกลงแล้วจริงๆคือสันปันน้ำมันเป็นจุดอะไรเวลาเราพูดอย่างเงี้ยในทางเทคนิคคือ จุดสูงสุดของภูเขาซึ่งเวลาน้ำตกมันไหลลง
อืม
ทะเลสาบส่วนหนึ่งไหลลงแม่น้ำมูลส่วนหนึ่งเนี่ยนะในคำสนธิสัญญาก็ใช้แบบนั้น
อืม
ทีนี้มันสันปน้ำที่นั่นมันไม่ใช่จุดสูงสุดของภูเขาเสมอไปแต่ว่ามันต้องเป็นสันเป็นแนวที่ต่อเนื่องกันไปจึงนับเป็นเส้นเขตแดนได้ทีนี้มันก็มีหลายจุดใช่ไหมแบบนั้นบางทีตรงนี้มันแบ่งน้ำจริง
ครับ
แต่มันไม่ได้ต่อเนื่องไปมันก็ยังใช้เป็นเป็นเขตแดนไม่ได้อันนี้จะก็พื้นที่แถวแถวช่องบก นับจากปราสาทพระวิหารเป็นต้นไปนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วอันที่สองมันก็เป็นประเด็นในทางประวัติศาสตร์ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย พื้นที่บริเวณมันเป็นมันเขาเรียกว่า border junction สำหรับลาวกัมพูชาและไทย
เป็นสามเหลี่ยม
มันมันสามเหลี่ยมมันอยู่ด้วยกันสามชาติมันไม่ได้มีเฉพาะไทยกัมพูชานะครับ แล้วในอดีตเนี่ยกัมพูชากับลาวเนี่ยเขาเป็นระบอบที่ใกล้เคียงกัน ยังไม่นับว่าช่วงที่เวียดนามบุกกัมพูชามันก็จะเป็นทหารที่อยู่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามกับไทยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ไอ้ความเป็นจุดยุทธศาสตร์แบบเนี้ยมันมีอยู่ในทางทหารก็คือว่า กองกำลังของไทยเผชิญหน้ากับกองกำลังเพื่อนบ้านซึ่งอยู่คนความคิดคนละแบบความคิดกันแต่หลังเนี่ยไอ้เรื่องอุดมการณ์มันหายไปมันก็เหลือความคิดของความเป็นชาติดำรงอยู่เพราะนั้นก็เลยสถานะความเป็นชาติเหนือแผ่นดินอันนั้นก็เกิดปัญหานี่แหละแต่จริงคุณค่าในในเชิง เศรษฐกิจในเชิงอะไรจริงๆเขาชาวบ้านก็ถามว่าจะเอามาทำไม <laughs> พื้นที่อะไรห้าเมตรสิบเมตรร้อยเมตรมันจะอะไรนักหนาถูกไหมครับมันจะเดือดร้อนอะไรกันขนาดนั้นแค่เขาขุดมาก็บอกว่ามันไม่ใช่ก็ก็ก็ไปบอกเขาไปกลบก็หมดเรื่องไปแต่จริงๆขุดนั่นก็ผิดด้วย
อืม
ผิดผิด เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามเขาห้ามไปขุดไปดัดแปลงภูมิประเทศเพราะยังไม่ปักปันเขตแดนสันปันน้ำอยู่ตรงไหนถ้าคุณไปขุดอะทางน้ำเปลี่ยนทางเดินถูกป่ะ
อืมสี่สาม อืม
อืม
สันปันน้ำมันก็จะเปลี่ยนอันนี้มันผิดเห็นเห็น ถ้าหากทำงานกันแบบมืออาชีพอ่ะ ผิด ก็บอกรัฐบาล รัฐบาลก็บอกไปยังรัฐบาลพนมเปญ คุณขุดไม่ได้นะมัน หยุดไปก่อนเพราะเรายังปักปันเขตแดนกันไม่แล้วเสร็จนะ เมื่อเรื่องมันก็แค่นั้นมันมันก็จบมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากมายตัว
ครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือพอไปเจออ่าวตกลงกันไม่ได้ยิงกัน สิบสิบนาที
อันนี้ อันนี้ยิ่งน่าประหลาดใจเข้าไปใหญ่ เพราะว่าปกติแล้วทหารแถวนั้นเขารู้จักกัน
ครับเพราะเขาเขาลาดตระเวนด้วยกันด้วยใช่ไหมครับ
ระดับ ระดับหมู่แล้วเขาไม่เชิงลาดตระเวนด้วยกันคือเขาอยู่คู่ขนานกันปกตินานๆก็มาเจอกัน บางทีก็ไม่นานบางทีบอกกินข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์
<laughs> กินเหล้ากินข้าวด้วยกันนั่นแหละ
ใช่บางทีเดินไปลาดตระเวนเจอกันก็ว่าเดี๋ยวมาข้าวเที่ยงด้วยกันแล้วก็เดินต่อของใครของมัน แต่นี้มัน เหตุที่มันประหลาดใจก็คือว่าทำไมไม่ทำตามโปรโตคอลซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับเรามีระเบียบพิธีในการเช่นเวลาเดิน rule of engagement อะ เจอฝ่ายตรงข้ามให้ identify ก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรคุณเจตนามานี่อย่างไร รุกหรือไม่รุกเนี่ยค่อยว่ากันเราเจอกันเนี่ยนะถ้าไม่ใช่ศัตรูกันมันไม่ยิงกันก่อนหรอกมันคุยกันก่อนคุยกันไม่ได้ถึงยิงกันเตือนยิงถึงยิงก็เตือนก่อนนะครับจะไม่ยิงใส่กันตรงๆแบบนั้น
อืม
มันจะต้องมีขั้นตอนการดำเนินงานอันนี้เราไม่ทราบเราไม่ทราบข้อเท็จจริงเลยทำไมถึงถึงลัดขั้นตอนเร็วกันนัก ผมก็ไม่ไม่เบลมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับฝ่ายกัมพูชาจะเปิดศึกก่อนก็ได้ฝ่ายไทยอาจจะเปิดก่อนก็ได้แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ชวนให้เปิด ศึกแบบนั้นแต่ว่าผมมาลองนึกดูอีกทีคือถ้าเราคิดจารณาแค่จุดนั้นเนี่ยไม่ใช่ เราต้องมองไกลไปกว่านั้นอีกปีนึง หนึ่งปีเลยนะ เหตุการณ์ที่คนไทย พยายามบอกว่าการเจรจาพื้นที่ทางทะเลเขตทับซ้อนทางทะเลจะทำให้เราเสียเกาะกูดเนี่ย เป็นประเด็นซึ่งซึ่งใครๆฟังแล้วก็ประหลาดใจเกาะกูดเป็นของไทยทั้งโดยพฤตินัยและนิตินัยอยู่ กัมพูชาไม่เคยอ้างเรื่องเกาะกูดเลย จริงๆผมไม่เคยเห็นหลักฐานเอกสารใดพูดว่ากัมพูชาเรื่องกูดคนไทยเป็นคนพูดว่าเราจะเสียเกาะกูดให้กัมพูชาถ้ามีการคุยกัน ทีนี้ความรู้สึกเกาะกูดมันค่อยๆบิวขึ้นมาแต่บังเอิญมันไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนื่องจากว่าตรงเกาะกูดนะคนไทยอยู่
ครับแล้วในอำเภอเกาะกูดก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่มันไม่ค่อย make sense ไงว่ากัมพูชาจะมาเอาทีนี้คนที่ get คนแรกเลยนะ คือฝ่ายค้านกัมพูชา ฝ่ายค้านกัมพูชาเขาบอกอ่าคนไทยคิดว่าเราเอาทำไมเราไม่เอาจริงๆอ่ะ <laughs> จริงเขาเป็นฝ่ายค้านน่ะกดดันให้รัฐบาลฮุนมาเน็ตเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปศาล ไอ ซี เจ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศฟ้องเลย เขาบอกว่าเรายึดเนี่ยเราก็ยึดสิ เขา <laughs> ว่าอย่างนั้นเนี่ยแต่ไอ้ความรู้สึกมันเริ่มสะสมจริงๆฮุนมาเน็ตถ้าสังเกตนะถ้าใครตามแบบเป็นแฟนฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยนะอย่างผมเนี่ย คือผมจะตามโพสต์ของแกทุกอันทุกอันแรกๆเลยเนี่ยแกด่าพวกเนี่ยชาตินิยมไทยเนี่ยอะไรกันเรื่องมันไม่เป็นเรื่องรัฐบาลเดี๋ยวเขาคุยกันได้เรื่องเขตแดน นานวันเข้าพอฝ่ายค้านกัมพูชาผสมลงก็บอกเออมันก็ต้องแสดงให้ดูหน่อยใช่ไหมว่าตัวเองเป็นรัฐบาลนะ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าจะเกลียเสียกับรัฐบาลของคุณแพทองธารได้ตลอดเวลาเพราะนั้นไอ้ไอ้อารมณ์นี้มันถูกบิ้วจากฝั่งไทยเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมาปีใหม่ใช่ไหมครับก็ปีประมาณเดือนเดือนกุมภา ตะเมือนปราสาทตะเมือนปราสาทตะเมือนเนี่ยปราสาทตะเมือนเคยเป็นสมรภูมิปีห้าสี่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเชื้อมูลอยู่ว่ามันเป็นของใครอะไรยังไงนะทะเลาะกันมา ก็เหตุการณ์มันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากใช่ไหมก็ทหารกัมพูชาพาแม่บ้านขึ้นไปร้องเพลง ร้องเพลงอะไรคนไทยยังไม่รู้เลยนะ
ครับ
เรายังเถียงกันอยู่ว่าตกลงเพลงปลุกใจหรือเพลงชาติ
อืม
จริงๆคนที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมายังไม่รู้เขามาร้องเพลงภาษาเขมรมันเป็นสัญลักษณ์ทหารไทยก็ไปว่าเขา ว่ามันเป็นสัญลักษณ์นั่นแหละอย่ามาร้องแถวนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เวลาร้องเพลงไทยมีไม่ใครว่า
อืม
ทหารไทยทำไมไม่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ทหารเขมรก็ไม่ว่านะ อันเนี้ยมันสร้างเริ่มเริ่มสร้างความรู้สึกที่แบบเออไม่ได้ละจะต้องมีการแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นชาติเหนือพื้นที่ซึ่งพิพาทมากเรื่อยมานะครับ นั่นเดือนกุมภา มีนา เกิด ไฟไหม้ศาลาตรีมุข เริ่มเป็นประเด็นละเริ่มมีความรุนแรงทางกายภาพขึ้นมาละ
ไฟไหม้ยังยังไม่รู้ว่าว่าเหตุคืออะไร
ไฟไหม้ ไม่รู้ผมฟังกองทัพบกแถลงตรงแรกยังงงเลยทีแรกบอกว่าคือหลายวันผ่านตอนแรกพูดว่าข่าวทางโซเชียลมีเดียบอกว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเผาทหารกัมพูชาฝ่ายเผาเอ้แต่บางทีไม่ใช่ทหารด้วยแล้วคนกัมพูชาหรืออะไรเงี้ยแหละมาเมาอ่ะมาเผาเล่นอะไรอย่างนั้นสุดท้ายกองทัพบกแถลง โดยเนี่ยไปหาใครไปชอบตามก็ไปดูก็ได้นะครับว่ากองทัพบกแถลงบอกว่าเหตุไฟไหม้มาจากไฟไหม้พื้นที่บริเวณนั้นอยู่ก่อนแล้วก็ลามมาติดศาลาไม่ได้มีใครเผา ใช่ไหมชาวบ้านทีนี้มันก็ด้านมีคนไปพูดว่าถ้าไหม้พื้นที่อื่นแล้วมันไม่เห็นมีรอยไหม้จากที่อื่นเลยอ่ะ มันอยู่ๆมันไหม้ตรงศาลาเลยอ่ะแต่หลังก็เริ่มเปลี่ยนคำพูดแล้วเออเออสงสัยกัมพูชาเผา
อืมเออ
ความไม่ชัดเจนเนี่ยมันเริ่มทำความคลุมเครือมากเสร็จแล้วก็ ไม่อีกกี่ไม่กี่ที่ต่อมาก็ปรากฏว่า มีการปล่อยภาพการขุดสนามเพาะคูอะไรนะ
คูเรตคูเรต
คูเรตเนี่ยนี่อันนี้ต้องต้องอ้างอิงอาจารย์อัครพงศ์คำว่าเรทไม่ใช่เลทลอลิงนะต้องเรทรอเรือ
คูเรต
R A I D คูเรตแปลว่าคูที่ใช้ในการรุก
ฮะ
การเรทนี่คือการรุกในทางทหารมันเป็นมันเป็นการทำทางยุทธวิธี ก็ ปรากฏว่าคือถ้าปกติแล้วถ้าเห็นอย่างนั้นเนี่ยทหารที่อยู่ในพื้นที่ต้องจะต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาผมก็แจ้งแหละผมก็ทราบว่ามีการแจ้งขึ้นมาตามลำดับชั้น ว่าเราได้พบการขุดขุดเอ่อเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศซึ่งขัด เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องทำคือประท้วงไปทางกัมพูชาบอกว่าอันนี้มันมันผิดนะครับแล้วก็ทีนี้ตอนหลังมีการมาบอกว่าเราประท้วงไปแล้วตั้งสี่ร้อยครั้งประท้วงที่ไหน
อืม
ประท้วงอ่ะมันต้องโพลธนาให้โลกรู้เขาเรื่องถึงเรียกว่าประท้วงถูกปะ
<laughs> ไม่ใช่ส่งจดหมายลับ
ไม่ใช่ส่งจดหมายรัก <laughs> ใช่แอบประท้วงเราประท้วงแล้วสี่ครั้งคือไอ้พูดแบบนั้นคือพูดหลังเหตุการณ์แล้วทุกทีเลยผมไม่เป็นไรทหารไทยกระทรวงต่างประเทศด้วยอันนี้ขอตำหนิ ถ้ามันเป็นเหตุการณ์แบบนั้นเราจะต้องรีบรายงานเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเออใครเป็นคนทำใช่ไหมปรากฏว่าแม่มันถูกเผยแพร่ทาง ทางสื่อสารมวลชนก่อน แล้วสื่อสารมวลชนก็เริ่มว่ารัฐบาลไปหลับแล้วเริ่มเบลมรัฐบาลแล้วไปหลับหูหลับตาที่ไหนทำไมปล่อยให้เขาลุกดินแดนของเรา
อืม
ผมกำรู้สึกว่ามีคนพยายามจะสร้างเรื่องอยู่นะครับตอนแรกบอกว่าตรงตรงเนินอะไรสักเนินนึงนะ ต่อมาก็มีนักข่าวสายทหารอีกแล้วบอกว่าไม่ใช่นะมันยังมีอีกตรงนั้นร้อยร้อยห้าสิบเมตรนะตรงนั้นไม่มีใครพูดถึงเลย
อื ม อืม
นะตอนพอตอนนั้นก็เลื่อนมาใช่ไหมอ๋อตรงนั้นก็มีด้วยเหรอก็เริ่มพูดกันแล้วไม่เห็นนะตอนนั้นไม่เห็นนะว่าตรงนั้นน่ะที่ว่านั้นน่ะที่ที่มีปัญหาน่ะอยู่ตรงไหน
ครับ
จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์วันที่ยี่สิบแปดอะ ตื่นเช้ามาก็มีคนแมสเซจมาบอกว่ามีการปะทะกันแล้วผมผมก็นอนอยู่แถวนั้นนะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรใช่ไหม
อ๋อแต่ช่วงนั้นพี่พี่สุวัสดิ์อยู่ตอยู่แถวนั้นพอดี
อยู่ศรีสะเกษพอดี
<laughs>
คือที่จากจุดที่ว่าอยู่ห่างบ้านผมสี่สิบกิโลเมตร
อืม
คือผมถ้ารู้เรื่องถ้าเกิดว่าผมซีเรียสผมขับรถไปได้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้วตอนที่ที่พนักอันนี้อันนี้รัฐมนตรีภูมิธรรมก็พูดพูดแรกๆก็เบลอนะผมว่าแกไม่ค่อยเข้าใจสภาพความเป็นจริง แกบอกว่ามันมืดมืดตีห้าครึ่งไงนะไม่มืดแล้วนะแถวนั้นนะสว่างแล้วนะ เพราะว่าอุบลเนี่ยใช่ไหมมันตะวันออก
อืม อ่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์มันขึ้นก่อน
เออมันขึ้นก่อนมันขึ้นก่อนกรุงเทพแน่นอนนะตีห้าที่นู้นแจ้งตีห้าทางนี้แต่อาจจะยังไม่แจ้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรมันจะทำให้ข้อมูลพวกนี้ถูก manipulate ได้ง่ายๆแล้วคุณจะสังเกตว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บการ shift blame ไปทางรัฐบาลมันจะเร็วมาก นะครับทหาร
อืม
take take action ไปใหญ่เลยเนี่ยผมก็คิดว่า เรื่องนี้มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่ใช่การอยู่ๆเดินมาเจอกันแล้วปะทะกันยิงกันเข้าใจผิดอะไรกันเปล่ามีการตั้งใจและวางแผนกันมา ค่อนข้างจะดี
อืม
ใครวางแผน
ทั้งสองฝ่ายนะทั้งสองฝ่ายนะ ค่อนข้างจะดี
คือทั้งสองฝ่ายต่างอยากให้มี
เหตุขึ้น
เหตุ
เกิดเกิดขึ้นแต่
ขึ้นอยากให้
เดี๋ยวศาลาตีมุกนี่มันของใคร
มันเป็นของสามชาติไทยเป็นคนสร้าง คือใช้ใช้ใช้ไม้ใช้ปูนจากไทยอ่ะแต่ว่าตอนนั้นเขาตกลงกันสามชาติว่ามันได้ทำทำเป็นตรีมุกตีแปลว่าสาม
อืมอ๋อจุดมันอยู่ตรงกลาง
มันมุกสามด้าน
โอเค
พอดี
ไม่เชิงตรงกลางหรอกมันก็จะอยู่เขตไทยก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันยังไม่ได้ปักใช่ไหมแต่ก็เอาละคร่าวๆมันอยู่แถวๆเนี้ยก็เมื่อก่อนเนี่ย แถวนั้นเส้นพอหลังจากจบสงครามครั้งก่อนแล้วนะเรื่องเส้นเขตแดนก็ไม่ใช่ประเด็นนะไม่ค่อยมีใครซีเรียสอะ
ครับ
ตรงใครอะไรตรงไหนยังไงจะห่างกันเมตรสองเมตรร้อยเมตรสี่เมตรเพราะนั้นสร้างศาลาตีมุกเนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะสร้างตรงไหนตรงเขตแดนคล่อมเขตแดนเลยไหมก็คือปรากฏว่าไม่มีใครรู้ว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนไง
อืม
ทหารไทยก็ใจใหญ่ไงโอเคสร้างเขตเราก็ได้ไปเลยเอาเนี่ยเพราะว่ามันมีเส้นมีแนวลางๆอยู่มันไม่รู้หรอกเพราะมันมีก็ไม่ใครยังไงเพราะว่าถ้าถ้ารู้น่ะทั้งสามชาติต้องตกลงกันบอกว่าสร้างคร่อมเขตแดนเลยจะได้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพสามชาติแต่ปรากฏว่าไม่รู้
<laughs> แล้วไอ้ แล้วไอ้ร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยมัน เขตแดนใครบ้าง no man's land อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้
พูดไม่ได้เต็มปาก
ต้องให้คุณอธิบาย
พูดไม่ได้เต็มปากว่าไอ้ร้อยห้าสิบเมตรล้ำมาเขตไทยเนื่องจากนี้นะก็อย่างที่เล่าตั้งแต่ต้นก็คือว่าพื้นที่ตรงนั้นมันยังไม่มีการทำหลักเขตแดน
อืม
คือภาษาฝรั่งก็พูดอย่างเงี้ย delimit คือกำหนดแหละว่าให้ใช้สันปันนามเป็นเส้นเขตแดนแต่เมื่ออีกคำหนึ่งต้องทำคือ demarcation คือการปักปันเขตแดนปักหลักให้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแน่ๆเอาหลักไปปักขีดเส้นให้มัน
อืม อ่าอืม
เรียบร้อยชัดเจนคือสัมมนาไม่ได้ตรงเป๊ะอย่างนี้หรอกมันก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามสันเขาถูกปะ
มันต้องมันต้องมีหลักชายแดน
แต่ต้องมันมีหลักอยู่ทีนี้หลักเนี่ยเราไม่สามารถดึงหลักหนึ่งต่อหลักหนึ่งเป็นเส้นตรงทำไม่ได้อีกนั่นมันความยากของมันอยู่ตรงนี้มันซับซ้อนเพราะฉะนั้น บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรร้อยจากไหนอาจจะพูดได้ว่า เลยจากแนวปฏิบัติการซึ่งถือว่ามันเป็นแนวปฏิบัตินะเป็นเขาเรียกว่าแนวปฏิบัติหมายถึงว่าใช้โอเคโอเคพอรู้คร่าวๆ แต่คุณอ้างไม่ได้เลยว่าเป็นเขตแดนของคุณเวลาเวลาเอามาออกนักข่าวบอกนักข่าวอะไรเนี่ยต้องพูดให้มันชัดเจนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากแนวที่เราเคยถือว่าเป็นแนวปฏิบัติทีนี้แนวปฏิบัติทางนู้นเขาถือด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนอีก
อืม
กัมพูชาก็มีแนวปฏิบัติของเขาอีกแบบนึงนะ ถ้านั้นถ้าเกิดว่าสองสองฝ่ายเนี่ยอารมณ์ดีอยู่ในสถานการณ์ที่ดีก็จะบอกว่าเออคือแนวปฏิบัติเขาตรงนี้แนวปฏิบัติมันอาจจะไม่ใช่เส้นเดียวกันเป๊ะก็ได้
แต่ก็ประมาณนี้แหละก็มันเออ
มันประมาณนี้แค่นั้นเอง
ตอนนี้เอาเป็นเอาตายแล้วอะไรนะต้นพญาสัตบรรณอยู่ตรงไหน
เออเออ ต้นไม้ต้นเดียวทุกวันตัดแอบตัดไปขายกันก็มากมายทำไมจะมาซีเรียสอะไรกันตอนนี้